มหาปัฏฐานบรรยาย พิมพ์เขียวแห่งจักรวาล โดยพระอาจารย์ยิ้ม ธรรมปทีโป บทที่ สิบสอง กรรมปัจจัย พลังแห่งเจตนาที่สร้างโลก ตอนที่ สิบสองจุดสอง องค์ธรรมและอุปมาขยายความ เจริญพร สาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวก่อน เราได้ทำความรู้จักกับกรรมปัจจัย โดยภาพรวมไปแล้วว่า เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่คอยกำหนดผลที่จะเกิดขึ้น ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นว่า องค์ธรรมที่เป็นตัวเจตนานั้นมีอะไรบ้าง และมันส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นมา และจะขยายความด้วยอุปมาอื่นๆ เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของมันได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น กรรมปัจจัยนั้นมีสองประเภท ดังนี้ หนึ่ง สหชาตกรรมปัจจัย เจตนาที่เกิดพร้อมกัน ก็คือ การที่เจตนาเจตสิกที่เกิดพร้อมกับจิตและเจตสิกอื่นๆ ในขณะจิตเดียวกันนั้นทำหน้าที่เป็นปัจจัยปรุงแต่งธรรมที่เกิดร่วมกัน ให้เป็นไปตามอำนาจของตน องค์ธรรมที่เป็นปัจจัยก็คือ เจตนาเจตสิกที่ในจิต แปดสิบเก้า ดวง องค์ธรรมที่เป็นปัจจยปุพบันก็คือจิต แปดสิบเก้า ดวง และเจตสิกที่เหลืออีก ห้าสิบเอ็ด ดวง ยกเว้นเจตนาที่เกิดพร้อมกันนั้น รวมถึงจิตตชรูป ซึ่งก็คือรูปที่เกิดจากจิต และปฏิสนธิกรรมชรูป ซึ่งก็คือรูปที่เกิดจากกรรมในขณะปฏิสนธิ อุปมาเปรียบเหมือนนายทหารผู้บัญชาการรบ จิตและเจตสิกอื่นๆ เปรียบเสมือนเหล่าทหารในกองทัพ เจตนาที่เกิดพร้อมกันนั้น เปรียบเสมือนนายทหารผู้บัญชาการ แม้ทหารทั้งหมดจะออกรบพร้อมกัน แต่เจตนาคือคำสั่งของแม่ทัพ ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางและรูปแบบการรบทั้งหมด เจตนาเป็นปัจจัยที่กระตุ้นและจัดการให้ธรรมที่เกิดร่วมกันทำงานอย่างพร้อมเพรียง สอง นานัคณิกะกรรมปัจจัย กรรมต่างขณะที่ให้ผล นี่คือความหมายของกรรมที่เราคุ้นเคยกันที่สุด คือการที่เจตนาในกุศลและอกุศลที่ได้ทำไว้ในอดีต ซึ่งดับไปนานแล้ว ยังคงทิ้งพลังเอาไว้ และส่งผลให้เกิดวิบากจิต และกรรมชรูปในปัจจุบันหรืออนาคต องค์ธรรมที่เป็นปัจจัยก็คือ เจตนาในมหากุศลแปด รูปาวจรกุศลห้า อรูปาวจรกุศลสี่ โลกุตตรมรรคสี่ และอกุศลจิตสิบสองที่ได้ทำไว้ในอดีต องค์ธรรมที่เป็นปัจจยบุพบันก็คือ วิบากจิตสามสิบหก และเจตสิกสามสิบแปด ที่เกิดขึ้นในภายหลัง และกรรมชรูปยี่สิบ อุปมา เปรียบเหมือนตราประทับกับรอยบนดินเหนียว เจตนาในการทำกรรม เปรียบเสมือนตราประทับที่เรากดลงไปบนดินเหนียวแล้วยกออก คือดับไปแล้ว วิบากที่ปรากฏในปัจจุบัน เปรียบเสมือนรอยประทับที่ยังคงปรากฏอยู่บนดินเหนียว แม้ว่าตัวตราประทับนั้นจะหายไปแล้วก็ตาม พลังของกรรมที่ทำไว้ในอดีต แม้จะดับไปแล้ว ก็ยังสามารถสร้างผลให้เกิดขึ้นในต่างขณะเวลาได้ อุปมา เปรียบเหมือนสถาปนิกกับอาคาร เจตนาในการทำกรรม เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวที่สถาปนิกได้ออกแบบไว้ในอดีต ชีวิตของเราทั้งรูปกายและจิตใจที่เป็นผลของกรรม เปรียบเสมือนอาคารที่ถูกสร้างขึ้นตามแบบพิมพ์เขียวนั้นทุกประการ การที่เราเกิดมามีรูปนามหรือขี้ริ้ว มีสติปัญญาดีหรือด้อย ล้วนเป็นผลมาจากพิมพ์เขียวคือกรรมที่เราได้ออกแบบไว้เองทั้งสิ้น ดังนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว เราจะเห็นว่าในทุกขณะจิตนั้น มีกรรมทำงานอยู่เสมอ ทั้งกรรมที่เกิดพร้อมกันในปัจจุบัน ซึ่งก็คือสหชาตกรรมปัจจัย และกรรมจากอดีตที่ตามมาให้ผล ซึ่งก็คือนานัคณิกะกรรมปัจจัย การมีชีวิตอยู่ จึงคือการเสวยผลของกรรมเก่า และกำลังสร้างกรรมใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเอง ในคราวต่อไป เราจะมาศึกษาถึงวิธีการพิจารณากรรมปัจจัยที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน เพื่อนำความรู้นี้ไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร